ปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยายะตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโย ปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะนาชาริติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจารุเปสิริสิกรตเตจันตระเกวิมะเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวตุมหิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขกตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตาธรรมสวนากาโลอายัมปทันตา เอาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาสาธุสาธุพุทธเทวดาธรรมเทวดา สังฆเทวดาพระทนังเทวดาสัตว์เฉิงเทวดาบริวารเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้นพุทธกายสิทธิ์เทวรักษาวันก็ดี เทวดารักษาเดือนก็ดีเทวดารักษาปีก็ดีเทวดารักษาทิศก็ดีเทวดารักษาทิศตะวันออกก็ดีเทวดารักษาทิศตะวันตกก็ดีเทวดารักษาหัวนอนและปลายตีนก็ดีเทวดารักษาวันอังคารก็ดีเทวดารักษาวันพุธก็ดีเทวดารักษาวันพฤหัสก็ดีเทวดารักษาวันศุกร์ก็ดีเทวดารักษาวันเสาร์ก็ดีเทวดารักษาวันอาทิตย์ก็ดีเทวดารักษาเกศสุทธินังเรวะศักดิ์สิทธิ์รุทธวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นแผ่นดินชมพูนี้ขออัญเชิญเข้ามาช่วยเหลือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าเนื่องด้วยวันนี้ชาวบ้านกลางเนาะแม่นวะ
โนนกกจาน
บ้านโนนกกจานตลอดถึงวัดป่า
ภูฮวก
ภูฮวกครับได้อัญเชิญเอาองค์ปู่เวสสุวรรณโนทั้งสองตนทั้งสองท่านมาประจำรักษาอยู่ที่วัดวาอารามแห่งนี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อได้อัญเชิญมาแล้วจะได้ทำพิธีเปิดองค์ณบัดนี้โอกาสบัดนี้ศรียนาพุทธนานกตีนาการโรสุยนาพุทธมาลาสายนาพุทธมาตาตีนาการโรโสยนาพุทธอิติปิโสภควายมราชโนทาเวสสุวรรณโนวรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธยาจาตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทภูริโตเวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธทาเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสา
สาธ
ธุสาธุ
ุ สาธุ สาธุ